ชัวร์คนเพิ่มว่ารักรัวๆไม่ง่ายไป
แปลโดยเพจชอบไงถึงแปลมังงะตอนที่สองนะครับผม นายท่านเมื่อ ท่านปฏิเสธแล้วทำไมนายท่านถึง อยากมาที่นี่ล่ะ ชิงหลิงคอ เออ ฉันจะต้องตามหาที่สำหรับเติมท้องของฉันก่อนนะ นี่คือสถานที่สำหรับผู้รอดชีวิตทั้งหมด กำแพงสูงเกินไปแล้ว แต่ว่า ไม่มีประตู เธอคงไม่บอกว่าให้ปีนกำแพงข้ามไปหรอกนะ นายท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไป นี่มันเป็นเพียงระบบรักษาความปลอดภัยของชิงหลิงคอ มีเพียง ผู้ที่อยู่ที่นี่เท่านั้นถึงจะเปิดมันได้ กำแพงนี้สูง เจ็ดร้อย เมตร กว้าง ยี่สิบ เมตร เท่านี้ก็เพียงพอที่จะต้านนักล่าทุกระดับ ผู้อาศัยระดับ สูงเจ้าปิงเอ๋อยินดีต้อนรับกลับบ้าน ไปกันเถอะ ถึงแม้ว่า มองจากด้านนอกจะดูร้าง แต่เข้ามาข้างในผู้คนยังทำงานและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ต้องขอบคุณผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ พวกเขาคือคนที่คอยดูแลเฝ้าระวังความปลอดภัยของชิงหลิงคอ ชิงหลิงคออยู่ใน ใจกลางเหวที่กว้างใหญ่ จะมีผู้พิทักษ์ สิบสอง คนคอยรักษาความปลอดภัยของ คนที่เข้าสู่ ชิงหลิงคอ แต่ละคนจะแบ่งถูก เป็น layer และตามความแข็งแกร่งแบ่งออกเป็น ห้า ระดับ S A B C D มันไม่ใช่แค่ผู้รักษาความปลอดภัยธรรมดาใช่ไหม เจ้าปิงเอ๋อออกไปข้างนอกอีกแล้วนะ แอบออกไปโดยที่ไม่บอกฉัน เธอไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาเธอบ้างเลยหรือไง ผู้พิทักษ์ระดับสี่อันดับที่หนึ่ง เชียงหมิง อย่าเข้าใจผิดไป ฉันแค่ไปตามหาเบาะแสของท่านหมิงหลง เธอยังคงหาเบาะแสของท่านหมิงหลงอยู่ เธอยังไม่ยอมแพ้เหรอ เธอนี่โง่จริงๆ หมิงหลงตายไปแล้วตั้งสามปีก่อน หรือว่าเธอไปตามหากระดูกของเขาหรือ ฮ่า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  มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแอบวิ่งออกไปนอกเมืองหลายครั้ง เธอดื้อเกินไป ผู้พิทักษ์ได้พูดไปแล้ว ท่านหมิงหลงตายไปแล้ว เฮ้ย คุณยาม มีกันตั้งหลายคนแต่กลับรังแกผู้หญิงตัวเล็กๆ พวกนายไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยหรือไง ยาม แกเป็นคนนอกใช่ไหม เด็กคนนั้นกล้าหาเรื่องจ้างเตอร์เทียน เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีที่สุดในหมู่ผู้พิทักษ์ระดับซี เด็กคนนี้ยังอ่อนต่อโลก เอ่อขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ชิงหลิงคอของเราไม่ต้อนรับคนนอก ร่างกายเบามาก นี่คือการเปลี่ยนแปลงหลังจากดูดซับพลังงาน แกกล้าโจมตีผู้พิทักษ์อย่างนั้นเหรอ ตราบใดที่ฉันยังอยู่ตรงนี้ พวกแกไม่มีสิทธิ์แตะต้องตัวเขา ความสามารถระดับ เอส อาร์ สนามแรงโน้มถ่วง สามารถคุมแรงโน้มถ่วงได้รอบๆ น่าเสียดายที่แรงโน้มถ่วงสิบมันมีแค่สิบเท่า ไม่รู้สึกอะไรเลย เฮ้ย ย่าหืมมันเกิดอะไรขึ้น พลังของของฉันกำลังถูกดูด เฮ้ย ไม่คิดเลยนะว่า แกยังจะมีชีวิตรอดอยู่ หยุดนะ นายท่าน ในเวลาเดียวกันที่ไหนสักแห่งในชิงหลิงคอ แดร็กคูล่า ดูเหมือนว่านายจะรู้สึกเหมือนกัน ผู้พิทักษ์ระดับ เอ อันดับที่สาม อู้ยุนจิ้งจอกเก้าหาง ตกลงพลังนี่มันหมิงหลง ผู้พิทักษ์ระดับ เอส อันดับที่สาม แดร็กคูล่า ความมืด ความมืดไม่มีที่สิ้นสุด นี่มันความสามารถของหมิงหลง นายเป็นใครกันแน่ ฉันคือพ่อของแก เจ้าปิงเอ๋อ อยู่นี่ เราไปหาอะไรกินกันเถอะ ฉันหิวไข้จะไส้จะขาดแล้ว อืม ฉันอยากกินข้าวมากๆ นายสามารถกินเท่าที่นายต้องการได้เลย เขาเป็นคนนอก สามารถเอาชนะผู้พิทักษ์ระดับ ซี ได้อย่างง่ายดาย และเขายังสามารถใช้ระดับ เอ่อ ใช้ความสามารถระดับ ยู อาร์ ของท่านของหมิงหลงได้ เขาเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์มาจากไหนกัน เจ้า เจ้าเตอร์เทียนก่อเรื่องอะไรอีกแล้วใช่ไหม ฉันจะได้ตัดหัวมัน บริการของจูเสี่ยวไปหนึ่งพันดาบสังหาร นานาซาวะเคน นอกจากตัดหัวคน ไม่คิดจะทำอย่างอื่นบ้างเลยหรือไง บริการจูเสี่ยวไปนักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ลี่ชิน พวกเป็นเพื่อนของเจ้าปิงเอ๋อหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นพี่สาวทั้งสอง เพราะนายท่านเป็นคนช่วยฉันไว้ เฮ้เฮ้เฮ้พูดอะไรของเธออะ ฉันแค่ป้องกันตัวก็แค่นั้นเอง นายท่าน เขาเป็นแค่คนธรรมดา ถูกต้อง ชูเสี่ยวไปได้รับความสามารถ ความมืดไม่มีที่สิ้นสุด เขาได้ผู้สืบทอด ผู้ที่ได้รับสืบทอดตำแหน่งจากท่านมิงหลง ความหวังของเราคือคนนี้ที่เราต้องคุ้มกัน เขาคือนายคนใหม่ของเรา นายคนใหม่ สารานุกรม ความสามารถระดับ เอส อาร์ สนามแรงโน้มถ่วงจากจุดศูนย์กลางของตัวเอง คุม ควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ทั้งหมด ภายในรัศมี สิบ เมตร โอเคนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผมอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเพิ่งตื่น หลังจากตื่นเสร็จก็มาทำเลยนะครับผม ถ้างั้นวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ผมจะลงคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ